ขอขอบคุณ True ห้า จี ใครๆก็ใช้ True เพราะชีวิตอัจฉริยะที่เร็วแรงกว่า และสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า
บุ๋มปนัดดาฟาดกลับชาวเน็ตหลังเจอแซะจะให้คนอื่นชมเพื่ออะไร
มิน พีชญากินหมูกระทะโชว์ปัดเป็นนางเอกคลั่งผอม
อ่า first mini
แบมแบมจัดกิจกรรม Video Call Sign เพื่อแฟนคลับชาวไทย
เรียบร้อยแล้วนะครับ เย้อย่าลืมนัดของเรานะครับผมแบมแบม first mini album
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ขอต้อนรับนะครับเช้าวันจันทร์แบบนี้นะฮะ Good Morning Inside วันนี้ก็อยู่กับพัดแล้วก็จีน่านะฮะวันนี้สีสันสดใสมากเลย
ใช่แล้วนะคะมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันนะคะก่อนที่คุณผู้ชมนั้นจะออกไปทำงาน
รับยามเช้า อ่า ครับ
นะคะข่าวแรกของเราก็ไปดูพี่บุ๋มปนัดดานะคะพี่สาวคนเก่งของน้องล่าสุดเนี่ยเจอเกรียนคีย์บอร์ดนะคะเข้ามาคอมเมนต์อีกแล้วเข้ามาแซะพี่บุ๋มเอองานนี้เธอก็ไม่รอช้านะคะตอบกลับอย่างแซ่บๆเลยละค่ะ
อืม
อยู่ๆนะคะก็เจอคอมเมนต์ที่เข้ามาบั่นทอนหัวใจอีกแล้วค่ะสำหรับนักแสดงสาวบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีนะคะที่ลงรูปโซเชียลตามปกติแต่กลับถูกชาวเน็ตรายหนึ่งนะคะเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ว่าเพื่ออะไรครับให้คนอื่นชมว่าตัวเองสวยดูยังไงก็ไม่แก่หรอถ้าไม่มีเงินทำนู่นทำนี่เนี่ยก็คงใส่ผ้าถุงอยู่บ้านธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรพิเศษเลยขอโทษที่ตรงๆจากนั้นนะคะพี่บุ๋มก็ได้เข้าไปตอบกลับคอมเมนต์ดังกล่าวแบบจุกๆว่าคนจะชมหรือไม่ชมมันเป็นสิทธิ์ของเขาเราบังคับไม่ได้หรอกนะคะและที่ดูแลตัวเองก็ไม่ได้ใช้เงินยอมภูมิใจและอยากเก็บภาพเหมือนคนอื่นเขาอย่าสองมาตรฐานแล้วอยากแนะนำว่าลองชมคนอื่นเมียที่บ้านบ่อยๆดีกว่ามาตามดูคนอื่นแล้วคิดลบๆนะคะแล้วจะได้คำตอบว่าเพื่ออะไรทั้งนี้นะคะเจ้าตัวยังได้เขียนแคปชั่นทิ้งท้ายไว้ด้วยค่ะว่าบางทีก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะตามดูตามติทำไมถ้าไม่ชอบทำไมตามดูคนที่คุณชอบตามติติงแต่ติดตามเพื่ออะไรค่ะ อืมชอบมากเลยกับประโยคนี้ตามติติงแต่ติดตามเพื่ออะไร
อืม อืม จริง
อืม
บางคนก็ ว่าเราตลอดนะ
เออเหมือนโรคจิตนะคะ
ก็ ก็ติดตามชีวิตเรารู้ชีวิตเราดีกว่าเราเองอีกนะครับ
ใช่ สนใจแหละบอกมาเถอะนะคะเป็นกำลังใจกับพี่บุ๋มด้วยนะคะ
เออ นะฮะเอ้า ได้ครับมาดูคุณมิน พีชญากันต่อดีกว่านะฮะน้ำหนักเนี่ยเธอโชว์ไปแล้วสุดสามสิบเก้ากิโลกรัม
โอ้โหผอมมาก
แล้วเธอเธอก็สูงเหมือนกันเนาะร้อยร้อยหกสิบกว่าอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ ใช่ใช่สูงอยู่นะคะโอ้น้ำหนักเท่าแขนจีน่าหนึ่งข้างอะ
<laughs> ไม่ขนาดนั้นนะฮะ
อ่ะเหรอ
สามสิบเก้า กิโลกรัม เลยมีคนแซวว่าคลั่งผอม เดี๋ยวมาดูหน่อยว่าเธอมีวิธีการตอบกลับอย่างไรว่า
ค่ะ
เฮ้ย ฉันเปล่านะ
อืม
ก็หลายคนอึ้งไปเลยนะครับ เมื่อเห็นน้ำหนักของนางเอกสาวยิ้มหวานคนนี้มิน พีชญา เธอได้โพสต์มา สามสิบเก้า กิโลกรัมเท่านั้น เรียกว่าแทบจะน้ำหนักเท่ากับเด็กๆคนหนึ่งทีเดียวครับ จนเกิดคำถามมามากมายว่าเธอเนี่ยคลั่งผอมหรือเปล่า แล้วก็อยากให้ขุนน้ำหนักตัวเองเพิ่มขึ้นมาอีกสักหน่อยนึง ซึ่งต่อมาเจ้าตัวเนี่ยลงคลิปเลย
อืม
ตอบกลับแบบนี้ ด้วยการโชว์การกินหมูกระทะครับ
ค่ะ
ก่อนตบท้ายด้วยของหวาน ซึ่งเธอก็บอกแบบนี้บอกว่า ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้คลั่งผอมนะ ยังคงเป็นคนที่กินปกติกินเยอะด้วย แต่ว่าเป็นคนที่เลือกกิน เน้นกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ กินผักกินผลไม้กินคลีน อย่างที่รู้กันแหละว่าช่วงนี้ละครเนี่ยยังถ่ายไม่ได้ อีเวนต์ก็ยังจัดไม่ได้ เราอยู่แต่บ้าน มีแม่ครัวคอยทำอาหารให้กิน เมนูก็เลยหลากหลาย ซึ่งแต่ละมื้อเนี่ยก็ไม่ใช่น้อยๆนะ แถมก็อร่อยอีกด้วย สุดท้ายแล้วครับ เธอก็ย้ำนะบอกว่าเราเนี่ยไม่ได้กินแต่อาหารคลีนนะ เพราะว่าก็มีวันที่เรียกได้ว่า cheat day หรือว่าวันที่อยากกินอะไรก็กินเหมือนวันปล่อยผีนี่แหละ พอถึงวัน cheat day ก็จัดเต็มทุกอย่าง อย่างที่เห็นก็มีกินทั้งบาร์บีคิว ปิ้งย่างหมูกระทะช็อกโกแลตเค้ก ของหวานต่างๆ ชอบมาก พอได้กินแล้วมันฟินมากๆไปเลย กินอย่างไรก็ไม่อ้วนแบบนี้ แหมสาวๆ หลายคนเนี่ยน่าจะอิจฉากันอยู่ครับ ไม่หรอกจริงๆแล้วเธอออกกำลังกายหนักด้วยแหละผมว่ามันไม่ใช่แค่แบบกินอย่างเดียวมันไม่อ้วนคือคือ
อืม ค่ะใช่ จริง
ก็ก็กินแล้วอ้วนกันหมดแหละแต่ว่า
ถูกต้อง
อยู่ที่ว่าเลือกกินแล้วก็เลือกออกกำลังกายด้วย
ใช่แล้วยิ่งว่าเป็นดาราซุปตาร์แบบเนี้ยเขาจะมีเทรนเนอร์ประจำตัวเลยนะคุณยิ่งดาราตัว
อืม อืมอืมอืม
top ๆนะคะเหมือนคุณใหม่ดาวิกาเหมือนกันก็เคยถามไงว่าเอ๊ะคลั่งผอมไหมเขาบอกไม่ได้คลั่งผอมนะแต่ว่าเลือกกินแล้วก็กินน้อยชานมไข่มุกไม่กิน
ครับ อ๋อ
อืมนะ
คุณชอบไหม
มากไม่เคยเลือกเลยดิฉันน่ะ
ตายแล้ว
จนคนข้างๆแบบเออเลือกมั่งเถอะเลือกกินบ้างนะคะ
ครับ
อ่ะมาต่อกันที่คุณพีค ภัทรศยากันบ้างดีกว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาวสวยนะคะที่หุ่นแซ่บมากๆและล่าสุดคุณพัฒน์ติดตาม Instagram ของเธอไหม
ผมไม่ได้ตามไอจีเธอทำไมหรอ
อ่ะนั่นแน่เดี๋ยวต้องรีบไปตามเลยนะเพราะว่าพี่พีคเนี่ยเขาไปทะเล
อืมผมดูตรงนี้แหละ
อ่าบิกินี่ต้องมานะคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูภาพพร้อมๆกันค่ะ อ่ะแล้วเมื่อคืนบอกธรรมะธรรมโมนะคุณพัฒน์หมุนเก้าอี้ซะเร็วเชียวนะคะ
ก็คุณชงมานะเดี๋ยวมันไม่ขำนะ
ค่ะสวยขึ้นทุกวันจริงๆสำหรับนักแสดงสาวอารมณ์ดีนะคะพี่พีค ภัทรศยาค่ะพอไม่ว่าจะอยู่ในชุดไหนๆนะคะก็น่ารักน่ามองไปหมดอาจจะเป็นเพราะว่าโลกสดใสเป็นสีชมพูนะคะเพราะว่ามีหวานใจดูแลดีมากเลยอย่างพี่ต๊อดสินะเคียงข้างตลอดนะคะออร่าก็จึงสาดออกมาล้นเฟรมอย่างที่หลายคนสัมผัสได้ค่ะ ล่าสุดนะคะคุณพีคเนี่ยขอไปสูดอากาศบริสุทธิ์นะคะริมชายหาดใกล้ชิดกับธรรมชาติสักพักแน่นอนว่ามาทะเลทั้งทีนะคะในกระเป๋าของสาวๆคงต้องมีชุดว่ายน้ำตัวเก๋เนี่ยติดมาบ้างสัก สี่ถึงห้า ชุดเช่นเดียวกับสาวพีคนะคะที่เธอก็จัดเต็ม เซ็ตชุด ทูพีซ ค่ะ สีสันสดใสนะคะมาเริงร่าอยู่ริมชายหาด ต้องบอกว่านอกจากความสวยแล้วหุ่นของเธอเนี่ยยังเป๊ะปังอีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่ากี่ปีเนี่ยก็ไม่เปลี่ยนเลยจริงๆ หลายคนได้เห็นแล้วต่างเข้ามากดไลค์ให้รัวๆค่ะ พร้อมกับบอกว่าความเซ็กซี่เนี่ยให้ร้อย แต่ความแซ่บเอาไปเลยล้านคะแนนจ้า ก็ไม่รู้นะคะว่าพี่ต๊อดหวานใจจะถือไม้เรียวรอฟาดฟาดแล้วหรือเปล่า
อืมอยากไปเที่ยวเหมือนกันนะช่วงนี้นะ
นั่นแหละ
เออนะ
เซ็กซี่จริงๆนะคะ
เออ นะครับ ทีมงานขำขำอะไรอ่ะ
เอออยากไปเที่ยวเนี่ยไม่ได้อยากไม่ได้อยากพักผ่อน
ก็บอกว่าอยากไปเที่ยวเฉย
อยากไปดูสาวๆใส่บิกินี่
ๆเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วก็ต้องไปแบบพูลวิลล่าอะไรเงี้ย
อ่า
เออผมว่าไปเปิดพูลวิลล่าแล้วกันอยู่คนเดียว
แฟนดูอยู่ไม่ใช่อะไรหรอกแฟนที่บ้านดูรายการอยู่นะคะ
เออนะฮะอ้าวมาที่กิจกรรมแฟนมีตติ้งกันดีกว่านะครับของหนุ่มแบมแบมนะฮะดูกันหน่อยว่าจัดขึ้นเมื่อไรอย่างไรติดตามกันดูครับ
อืม
สวัสดีครับ ผมแบมแบมนะครับผมวันนี้นะครับก็มาพร้อมกับข่าวดีมากๆเลยนะครับผมหลายๆคนอาจจะทราบอยู่แล้วนะครับ first mini album ของผม Reborn นะครับผมได้ปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเย้อย่าลืมนัดของเรานะครับผมแบมแบม first mini album Reborn Video Call Event นะครับผมสำหรับแฟนๆชาวไทยโดยเฉพาะเลยนะครับผม สำหรับแฟนๆชาวไทยโดยเฉพาะแล้วก็น่าจะรู้นะครับว่าผมเนี่ยใส่ใจกับ video call event แบบนี้มากแค่ไหนนะครับ
ก็จะตัวยืนยันมาแบบนี้แล้วนะครับ ต้องบอกว่าพิเศษแน่นอนเพื่อแฟนๆชาวไทยโดยเฉพาะกับกิจกรรม แบม แบม First Mini Album Ribbon Video Call and Sign Event ซึ่งแบมแบมเองนะครับก็บอกว่าเคลียร์คิวมาขอพบปะกับแฟนๆชาวไทยนะฮะวันจันทร์ที่ ห้า กรกฎาคมนี้ตอน หกโมงเย็นตามเวลาในไทยครับ เพื่อเป็นการร่วมฉลองให้กับมินิอัลบั้มชุดแรกของเธออของเขาเองนะครับ ของแบมแบมเองนะฮะอย่าง Ribbon ครับ ที่ก็เพิ่งปล่อยออกไปเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมากระแสตอบรับเนี่ยดีมากนะแฟนๆทั่วโลกก็รวมถึงยอดวิวมิวสิกวิดีโอเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกๆวันครับ
งานนี้นะคะยังมีสิทธิพิเศษและกิจกรรมอีกมากมายค่ะให้แฟนๆได้ร่วมสนุกซึ้งไปกับน้องแบมแบมนะคะโดยเฉพาะกิจกรรม Video Call and Sign ค่ะและรูปถ่ายโพลารอยด์พร้อมลายเซ็นซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็การันตีแล้วนะคะว่าพิเศษแน่นอนแฟนๆที่สนใจอัปเดตรายละเอียดเกี่ยวกับงานนี้กันแบบด่วนๆเลยนะคะที่ช่องทางโซเชียลของ ดูคอนเสิร์ตค่ะผู้จัดงานเพราะว่าสิทธิพิเศษเนี่ยจะหมดในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้แล้ว
แบมแบมเขาก็มีการแบบ meeting กับแฟนชาวไทยเนี่ยบ่อยๆเหมือนกันเนาะมีไลฟ์มีอะไรแบบนี้นะฮะไงก็รอติดตามด้วยอันนี้น่าจะมีความ
บ่อยๆใช่ อืม
Exclusive ที่มากยิ่งขึ้นด้วย
ถูกต้องนะคะน้องแบมก็ถือว่าเป็นนักร้องมากความสามารถเป็นเด็กไทยนะคะที่ไปโด่งดังที่ต่างประเทศยังไงก็สนับสนุนน้องกันตลอดตลอดนะคะอ่ะไปต่อกันที่คุณนกบริพันธ์กันบ้างดีกว่านะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่มากความสามารถจริงๆนะคะเป็นทั้งพิธีกรนักร้องและล่าสุดนะคะหันมาจับธุรกิจเขาบอกว่าเป็นธุรกิจคลินิกแพทย์แผนไทยจะที่ไหนอย่างไรเดี๋ยวเราไปตามข่าวนี้กันค่ะ
นะ ครับ อืม
คร่ำหวอดในวงการบันเทิงมานานหลายสิบปีนะคะสำหรับนกบริพันธ์ชัยภูมิที่ไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปแทบทุกอย่างนะคะล่าสุดก็ไปทำพิธีเปิดเทพทองโอสถคลินิกค่ะคลินิกการแพทย์แผนไทยประยุกต์ในจังหวัดนครปฐมอีกด้วย โดยในงานนี้นะคะยังมีศิลปินนักแสดงในวงการบันเทิงมาร่วมแสดงความยินดีอาทิแซคชุมแพค่ะตั้มสามารถทองขาวนะคะคุณปิ๋มซีโฟทองขวัญกัลยาเป็นต้นโดยมีประชาชนในพื้นที่ให้ความสนใจแล้วก็มาร่วมงานกันอย่างคับคั่งค่ะ
ซึ่งคุณนกเองนะครับเผยว่าก็มีจุดมุ่งหมายคือต้องการให้ประชาชนที่เจ็บป่วยเรื้อรังหรือผู้คนทั่วไปเนี่ยที่ต้องการดูแลสุขภาพมีโอกาสได้เลือกแพทย์ทางเลือกนั่นก็คือแพทย์แผนไทยครับก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลรักษาซึ่งบริการตรวจแล้วก็รักษาโรคเนี่ยด้วยวิธีธรรมชาติโดยแพทย์แผนไทยประยุกต์นั่นเอง
ขอบคุณที่ติดตาม Good Morning Inside กันทางช่อง True Insight เอช ดี นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ยังมีคลิปอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย แต่ถ้าไม่อยากพลาดชมกันแบบสด ๆ นะคะ เข้าไปดูกันได้ที่ Facebook Fan page True Insight เอช ดี รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ข้างล่างนี้ใต้คลิปได้เลยค่ะ